สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องสระเอ สอนโดยครูอ๊อฟ สาวิตรีโพจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนหนองเรือ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ สระเอ อ่านออกเสียงว่า เอ นะคะ วิธีการเขียนสระเอนะคะ ขั้นแรกนะคะ เริ่มเขียนจากหัวเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ขีดโค้งมานะคะ แล้วลากหางขึ้นไปเป็นเส้นตรงนะคะ เราก็จะได้สระเอของเรานะคะ สระเอ สระเอ เป็นสระเสียงยาว อยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นเสมอนะคะ ฝึกอ่านแจกลูกสระเอ มีรูปมาให้นะคะ รูปตัวนี้คือกอไก่ใช่ไหมคะ กอไก่เวลาเราอ่านออกเสียงเราอ่านออกเสียงว่ากอนะคะ กอไก่ ประสมกับสระ เอ อ่านว่า กอเอเกนะคะ นักเรียนสังเกตดูสิคะ สระเอ จะอยู่หน้าพยัญชนะต้นเสมอนะคะ คำต่อมา คำว่า เจ นะคะ มีจอจานบวกกับสระเอนะคะ จะได้ว่า จอประสมกับ สระเอ อ่านว่าจอเอเจ นะคะ คำต่อไป ตอเต่าประสมกับสระเอ อ่านว่า ตอเอเต คำต่อไป ดอเด็ก ประสมกับสระเอ อ่านว่า ดอเอเด บอใบไม้ ประสมกับสระ เอ อ่านว่าบอเอเบ ปอปา ประสมกับสระเอ อ่านว่าบอเอเบ ออ่าง ประสมกับสระเอ อ่านว่าอเอเอ มอม้า ประสมกับสระเอ อ่านว่ามอเอเม รอเรือ ประสมกับสระเอ อ่านว่า รอเอเร ยอยักษ์ ประสมกับสระเอ อ่านว่า ยอเอเย ต่อไป เรามาฝึกสมองประลองปัญญานะคะ ให้นักเรียนดูที่คำที่คุณครูกำหนดมาให้ที่รูปนะคะ รูปนี้คือรูปอะไร ประสมกับสระเอ ได้คำว่าอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ ได้คำว่า เก กอเอเกนะคะ ข้อต่อไปนะคะ รูปนี้ผสมกับสระเอ ได้คำว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ ได้คำว่าปอเอ เปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ รูปนี้ผสมกับสระเอนะคะ ได้คำว่า เดนะคะ ดอเอเด ข้อต่อไป รูปนี้ผสมกับสระเอ ได้คำว่า เจนะคะ จอเอเจ ต่อไปให้นักเรียนเอาสมุด เล่มนี้เราขึ้นมานะคะ สมุดวิชาภาษาไทยของเรานะคะ เอาขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราเอาขึ้นมาแล้วให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่ แล้วก็คำสั่งนะคะ คำสั่งก็คือ ฝึกเขียนฝึกอ่านคำสระเอนะคะ คุณครูจะมีพยัญชนะมาให้นะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ พยัญชนะ แล้วให้นักเรียนฝึกผสมสระเอนะคะ อย่างเช่น กอไก่ ประสมกับสระเอได้คำว่าเก ให้นักเรียนเขียนคำละสามครั้งนะคะ กอเอเกกอเอเกกอเอเก ต่อไป จอจานนะคะก็จอเอเจจอเอเจจอเอเจเขียนให้ถึงตัวสุดท้ายเลยนะคะและนักเรียนก็ฝึกอ่านนะคะ ต่อไปงานหน้าต่อไปนะคะหน้าที่สองเป็นงานชิ้นเดิมเราไม่ต้องเขียนวันที่นะคะ เขียนแจกลูกคำสระเอนะคะมีทั้งหมดสิบข้อนะลูก ข้อที่หนึ่งเก เขียนแจกลูกได้ว่ากอเอเกนะคะให้นักเรียนเขียนแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ให้ส่งราย มาให้คุณครูตรวจนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆคิดถึงนะคะเป็นห่วงดูแลตัวเองด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ